อากาธา
ใครนะเข้ามาป่วนกับทุกสิ่ง
แม่มดไร้โคเว่น
มันคืออากาธาตั้งแต่ตอน
ไม่
คุณโดนอะไรกันแน่
ออกตามทางให้ถึงที่ร้ายดีไม่เกรงขาม
นางยึดเอาพลังทุกเม็ดที่ฉันมีไปเกลี้ยง
โอ้พี่น้องรวมล้อมสิ้น
กำลังรวมโคเว่น
พร้อมไฟลง
เราต้องกลับไปยืนหนึ่ง ฉันจะท่องเส้นทางนั้น มากับฉัน
คืนสุดครั้งด้วยมนต์จุดพลังทั้งพื้นดินแผ่นฟ้า
เส้นทางแม่มดจะให้สิ่งที่ต้องการที่สุด ถ้าไปถึงสุดทาง
ด้วยมนต์ปลุก
ทางนั้นคือทางไปตาย
รุ่งโรจน์ดังเฝ้าไฟหา
ได้ข่าวว่าจัดปาร์ตี้
ว่าไง ไปยัง
ท่องไปบนเส้นทางสายแม่มด
มันจะทดสอบเรา
สายแม่มดมืดสายแม่
ทักษะการเป็นแม่มด
สายแม่
ตอนนี้เสี่ยงกับอะไรเรายังไม่รู้เลย
ฝันร้ายที่สุดในใจ
จะผ่านด่านพวกนี้ยังไงโดยที่ไม่มีพลัง เรารอดได้ เหมือนที่เหล่าแม่มดรอดมาได้หลายร้อยปี
สามเทพีโปรดเรา
ต่อไปจะอะไร
ฉันต้องพึ่งแม่มดพวกนี้เพื่อไปสุดทาง
ซากศพกองสูงขึ้นเรื่อยๆ
ทำไมยอมให้คนเชื่อเรื่องคุณแบบนั้น
เพราะความจริงมันโหดร้ายเกินไป เอารางวัล ของฉัน มา ได้เลิกไปให้สุดทาง ใครถึงบ๊วยสุดเป็นพวกนิสัยดี
เพื่อนเอ่ยมาเถิดมา เพื่อความรุ่งโรจน์ข้างหน้า